นี่ครับ มีแต่รถหล่อครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม เบียร์ สุรินทร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้หน้างานเราอยู่แถวๆ ตำบลตาแสงนะครับ อยู่กับทีมงาน ส.สมชายทีม ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ งานก็จะเบาบางลงหน่อย แต่ได้วิ่งงานนี้ก็ถือว่าดีนะครับ โอ้ ดูจะนาบ นี่คันนี้หล่อดินี่ ฮึ่รฮึ่ร ฮึ่รฮึ่ร เดี๋ยวเรามาดูรถหล่อคันนี้นะครับ ขับโดยองอัง <laughs> องอัง นู่ ประมังเลย บดบังความหล่อ คันนี้ถือว่าหล่อนะครับ หล่อมากเลย สมเบิมจะนับ เนียนๆ ครับ เฟืองแต่ง เฟืองแต่ง สวย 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 นี่ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ